สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ โอ้ย สวย ลงคลิปช้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้นี่นะ มื้อนี้นะ พาเอื้อย เอื้อยฮักพี่น้องเอ้ย มาหาเช่าบ้าน
แถวนี้
เป็นหลังเลยละวะ 600,000 นะ หรือว่าเป็นห้อง ห้องหนึ่งวะ
แม่น
เออ ห้องหนึ่ง รายเดือน ก่อนแม่ขึ้นไปก่อนละ เห่าดีขนาดอันนี้
บ่าวน้อยอยากเปิดเบิ่ง
<laughs> บ่าวน้อยได้หยัง โอ้ย
ธรรมดามีแต่เปิดให้เขาชั่วคราวนะ
อันนี้เช่ารายเดือนเอาแหละ มันจังถืก
พัดลมเอามาเองแบบนั้น
เออ
ตัวได้มีนะ
โอ้ มีแต่ห้องน้ำ ขาดครัว โอ้ ขาดครัวอีหยังก็ต้องไอ้ตั้งตารางคือกับโอนนะ
บ่ได้เนาะ ของ
บ่ได้ มีแต่แถวนั้นหันว่าเสาใดเนาะ
เสาเราอยากเฮ็ดอันนั้นแหละ มันต้องมีครัวมีหยังเนาะ
เออ บ่ได้อันนี้
บ่ได้ อันนี้มีแต่เสานอนซื่อ
ๆ เสานอนซื่อ
ๆ หรือเจ้าสิอยากอยู่ว่าทางพุ่น
ไส
อันนั้นแหละนะ เปิด อันนั้นให้เช่าคือกันบ่
ถามเพิ่นก่อน ถามเพิ่นว่าให้เช่าแล้วนะ หลายปีบ่มีเพิ่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ปล่อยให้ฮ้างเนาะ
เออ ถามเพิ่นก่อน เพิ่นแปลงก่อนน่ะนะ เดี๋ยวให้เช่า ไผยังบ่มีเลย
เม็ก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 
มันมีแต่ห้องอันนั้นหันปึ๊บ
เป็นตาอยู่บ่แหละ คิดว่าเป็นตาอยากอยู่อยู่บ่แถวนี้
มันก็เป็นตาอยากอยู่ แต่ว่ามันบ่โอเคดอก ครัวอีหยังมัน
อ๋อ ของเจ้าอยากจะเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังเด้ แต่งแลงแต่งง่าย อันนี้มันเฉพาะคนแบบว่าขี้คร้านนะ แบบว่าเขามานอนซื่อๆนะ คนบ่ได้เฮ็ดอีหยังนะ เห็นซะ คันว่าเฮาต้องเฮ็ดอันนั้นขายอันนี้ขายเนี่ย มันต้องเฮ็ดเป็นเฮือนคือว่าแหละ เออ ขี้ควายขี้งัวนี่มันไปจากเหม็นได้นี่
ลองก็ให้
ฮะ
ให้เราถามก่อน เพราะว่าอันนี้ไฟบ่ทันได้ต่อเนาะ แต่ว่า
ห้องน้ำห้องน้ำ ไฟหามีแล้ว
มีหมู่นำนั่น
แล้วหากมันยังบ่ได้เอาเข้าแบบเป็นอันนั้นนะ เดี๋ยวนี้ไฟแบบเป็น
มาเบิ่งก่อน
มีแต่ขี้งัวกับขี้แบะ ขี้ควายและบ่มีคนอยู่เด้
บาดเฮามาอยู่อนามัยมันก็บ่อันนั้น
อนามัยแล้วให้อยู่แล้วบ่ได้ให้มัดแล้วแถวนี้
เออ
มีแต่คันไดกับอันนั้นแล้วก็นั่นก็โอเค
นี่สาบัว แคมปิ้ง
เออ
น้องโอนยามเจ้ามาเนาะ
คักอยู่ อันนี้เท่าไดหลังนี่หั่น เช่าแนวใดเฮ้ย
เพิ่นว่าบ่จักแล้ว เดี๋ยวนี้ ตะกี้หั้น 600,000 ก็ได้อยู่เพิ่นว่า
เจ้าบ่มีเบอร์เพิ่นบ่
มีครับ แล้วเขาสิโทรตามหลังเนาะ บ่ยาก
ตัวนี้แหละคัก คันสิเว้าซื่อ
เนาะ
มัน
มันมีความส่วนตัวเด้
เออ เฮาอยากดัง อยากก่อ อยากปิ้ง อยากย่าง บางเทื่ออยากกินหมูกระทงกระทะจังซี่
น้อยหนึ่งก็เป็นครัวได้แล้วนะ ตารางนี่นะ
นี่ตะกี้ข้อยก็อยู่นี่กับผัวข้อยนี่ เออ บ่นี่ก็
เฮ็ดครัวเนาะ
เออ
เฮ็ดอัน
อนามัยเอาเอื้อย
แอ้มสังกะสีไม้แตก็ได้เนาะ
แม่น
นางนะก็สิอนามัยแล้ว ตอนนั้นก็เรามาเช่า
มันบ่ยากแล้ว มีแต่แป้งอันนั้นซื่อๆ เขาแป้งอันนั้นซื่อๆ
เออ เนี่ย แบะแล้วก็ทั้งพุ่น เดี๋ยวห้องน้ำก็ ห้องน้ำก็ขัดเอาเนาะ ซื้อถังซื้อหยังมาใส่
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นเฮือนครัวได้เนาะ
ได้ ได้ ตัวนี้ล้อม
ประตูประต่าง เฮ้ย เฮ้ย เอ็งจะขึ้นไปเบิ่ง
บ่ได้กวาด เอาขึ้นไปซองเบิ่งรถก็ได้นะ
เป็นห้อง
ห้องสองห้อง ตอนนั้นก็เครื่องค่อยปะอยู่
มีเครื่องโตอีก
เออ เครื่องปะอยู่นี่ ตะกี้เขาก็อยู่นี่ก็ปะ
อยู่สำบายเย็นดีเนาะ
เย็นอยู่นี่
ปัดดีๆ แล้วก็เอาสาดมาปู
เออ อนามัย
มีแต่ล้อมมานี่ เอาให้เบเขาอันนั้นเขา
เออ นั่นแหละ
ว่าได้ผู้อยากอยู่ฮะ
นี่แหละมันคักเนาะ หม่องนี้เนาะ แต่ว่ายังว่าเขาบ่ทันได้แปลงเด้ เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องอันนั้นก่อน
เราเลี้ยงแบะอีกอยู่ในนี่ กอไผ่ หน่อไม้บ่มีเนาะ เบิดแล้วเนาะ เอาใส่บักน้อยๆ นะข่อยเด้
อันนี้ นี่มันบ่สุกบ่ อันนั้น
อ้อ หมากนาว
ฝรั่งเขา
หมากนาวแล้วนะ ป้า ต้นน้ำลายเท่าไดนี่ เฮ้ย เอ็งคอในหาหมาก <laughs> เอ็งจะไปใส่ตำบักหุ่ง เอ็งคอหาหมาก หาก็ได้สองพี่น้อง จึ๊บจึ้มจึ้ม
ตายบ่นี่
ลูกเองนี่แหละ ลูกชายหล่า ลูกชายหล่าคอยนี่
จักคนลูก
หึ สองก็นั่งลุงกับบักน้อยๆ อันนี้เด้ซะ
ข้อยก็สองได้ลูก
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว เบิดแล้ว
พอแล้ว มันสิอันนั้น มันสิทุกข์กว่านี้ มันยังดอก ว่าจังใด โอ้ อยู่บ่
หม่องนี่แหละ โอ้ แต่เพิ่นบ่ทันได้แปลงแล้ว โอ้ย อันนี้เนาะ โอ้ อนามัยเขาปลูกผักสวนครัวเขาแล้ว
บ่ คันว่าตัดสินใจอยู่กับอันนางนะเพิ่นก็สิอันอนามัยให้ดอก งัวควายก็เอาออกเนาะเฮ้ย
งัวควายออกแล้ว
เออ แล้วก็โยงไฟมา
ก็มาปัดให้เล็กน้อยๆ คันอยากสะอาดก็เฮ็ดเอง
แม่น
อยากเฮ็ดหลอนกว่านี้ก็เฮ็ดเองหั้นแหละ ซั่นซะเนาะ มีแต่อนามัยเอาอันนี้อันนี้ออก เอาควายเอางัวออกให้ซื่อๆ หั้นแหละ
แม่น แล้วค่อยสิโทรลมนำเพิ่นก่อน
เอ้ย ขึ้นเบิ่งทางเทิงนะ
ไปขึ้นเบิ่งไป
เออ
ขึ้นแล้วนะ
พอแล้ว โตบ่พาขึ้นเองก็บ่ได้กล้าขึ้นได้เนาะ
เนาะ ย่านหยังนี่นี่นี่
มันผีหลอก ผีบ่หลอกบ่เฮ้ย
ยังบ่ได้ปัด อันนี้ปัดนี่ก็โอเคแล้วนะ ตะกี้เขาเฮานอนอยู่นี่
อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นมาแม่ เออ พลอยมาเบิ่งนี่
ยังบ่ได้ปัดบ่ได้กวาดซื่อ
เออ มันก็เป็นห้องนอนนั่นแหละ
เออ อันนี้ก็เครื่องคอยปัด จัดสรรเดี๋ยวกูปัดได้เรียนแล้ว เครื่องคอยแล้ว ตู้ตาค่ะ นั่นสิย้ายเอาอยู่ห้องนั้น ห้องนี้เอาไว้เครื่อง
500,000 บ่ได้บ่เฮ้ย
โอ้ย ถามเพิ่นก็ได้
ถามดุ ถาม
มีแต่ใส่ดอกไฟดอกหยังน่ะ
ถามประวันดุ
มีถามเพิ่นก่อน เฮาก็บ่ได้สุดเด้
ถามแล้วเบิ่ง 500,000 บ่ได้บ่ แล้วก็
อนามัยกับอันนั้นเฮ็ดคันไดแล้วก็แล้วนะ
เอ้า คือขึ้นได้เฮ้ย ไผโจมขึ้นอันนี้
เฮ้ย สิโจมเก่งเฮ้ย
บ่ ไผโจมขึ้น
ขึ้นเอง
ป้า สูงเติบได้นี่ คือขึ้นได้
เนาะ
บ่มี เบิ่งนี่พี่น้องนี่ จอมป่วนนี่ จะขึ้นได้ว่าสูงเติบได้ นำแม่ขึ้นจนได้
ก็แค่แปลงคันไดแล้วก็ต่อไฟเนาะ
บ่มีหยังมารบกวนติเฮ้ย คันแม่นมาอยู่นะ เป็นตาย้านเนาะ เป็นตาย้านอยู่บ่
บ่ บ่ บ่ได้ย้าน แต่กี้เขาอยู่ผู้เดียวเขาก็ยังนอนได้ บ่มีหยัง
มันอยู่ที่เฮาอยู่เนาะ ใจสบายก็อยู่สบาย
แม่น อันนี้ก็อยู่สามคนแม่ลูก เธอพออันนี้ บัดอยู่บัดบ่อยู่นะ
คันว่าเช่าเฮาอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะ ก็เฮือนเป็นหลังแนวนี้เหมาะ ตัวนั้นน่ะมันคือแบบคนขี้คร้านแฮงอะนะ ตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นหั้นพวกเข้าออกเข้าออกหั้นแหละนะ
เออ นอนชั่วคราวเนาะ แล้วก็ไป อันนี้เฮาอยู่หลายเดือน ใช้ชีวิตแบบครอบครัว เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเด้ซะเนาะ ดังฟืนดังไฟ อันนี้จักส่ำสิดัง อยากกินหมูกระทงกระทะกับปูสาดอยู่ลุ่มนี่ก็ได้นี่ ธรรมชาติ
คักแล้ว
เอาบ่ สิอยู่บ่ เอาโทรดู ถามดู ฮะ เอ๊ะ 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 เมฆ ลองถามเราเบิ่ง 500,000 บ่ได้บ่
อยู่ไปก็อนามัยไป มันก็โล่งคักแล้วอยู่นี่น้องอ้น ເຮົານັ້ນເອົາໄມ້ແຕະ.
ສະຫຼຸບແລ້ວວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອື້ອຍເຮົານະ ເພິ່ນຊິຢູ່ນີ້ກັບອັນນ່າ ແຟນເພິ່ນ ເພິ່ນເຮັດຄ້າເຮັດຂາຍນຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ. ຄັນຊິຢູ່ເປັນຫ້ອງທາງສົນເບື້ອງພຸ້ນພັດມັນບໍ່ໂອຫັ້ນນະ ລາວເຮັດເຂົ້າໂຂງເຂົ້າໂຂບ ຕາກໂຂງເຂົ້າໂຂບນຳເດ້ ໄປຂາຍຕະຫຼາດເຊົ້າຕະຫຼາດແລງ. ເພິ່ນເມກນ້ອຍກໍເດ້ ເມກນ້ອຍກໍນຳກົ້ນແມ່ຕະຫຼອດ. ຖິ້ມແລ້ວໝວກນະ ນີ້ເດ້ ໝວກໂຕຊື້ໃຫ້ໂຕເປັນຫູນະ ຖິ້ມແລ້ວ ຈັກຢູ່ໃສ ຈັກເຫ່ຍຢູ່ໃສ ຫາບໍ່ເຫັນແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ແຖວນີ້ເປັນອັນສວນອາຫານປາສົດເດ້ພີ່ນ້ອງ ສວນອາຫານແບບຮ້ານກິນດື່ມໄດ໋ແຖວນີ້ໄດ໋ ແຕ່ກີ້ນະ. ແຕ່ຄາວອົ້ນຍັງນ້ອຍ ອົ້ນຍັງໄດ້ມາຊ່ອຍອັນແມ່ວັນເສີບເລີຍກັບອັນແມ່ນາງຂີງນະ ມາຊ່ອຍເສີບຊ່ອຍຫຍັງ ເປັນສວນອາຫານ ຄົນມາແວະມາຊົມຟັງເພງຊິວໆນະ. ນີ້ ດຽວນີ້ລາວບໍ່ເຮັດແລ້ວ ປິດກິດຈະການແລ້ວນີ້ນະ. ພອຍມາຢູ່ນີ້ກະມາຢ້ຽມລາວດຸໆແຫຼະ ຢ້ານລາວເຫງົາ. ໜອງບົວເປັນສວນອາຫານປ່າສັກໄດ໋. ຕອນນ້ອຍໆ ແມ່ນາງຂີງຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳງານນຳປ້າວັນນີ້ແຫຼະ. ເດ້ປ້າຍ ສວນອາຫານປ່າສົດ. ເມກ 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 ເບິ່ງກ້ວຍໄມ້ເມກ ກ້ວຍໄມ້ງາມແທ້ ກ້ວຍໄມ້ປ່າ. ເອີ ງາມເວີຍ.